ผมนะครับกีรติอนันต์สวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้เรามาที่งานของพคบห้าจากอรมน นะครับรู้สึกตื่นเต้นครับวันนี้ด้านข้างผมนะครับท่านรองประธานรุ่นพคบห้านั่งข้างๆผมแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
ครับผมทวิชสิงห์ปลอดนะครับก็เป็นคณะกรรมการและก็รองประธานพคบห้าก็ภูมิลำเนา
ครับ
เป็นคนภาคใต้นะครับ
จังหวัดไหนครับ
เป็น จังหวัดปัตตานีครับคือ
อ๋อ
ครับผมจังหวัด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้ซึ่ง
ที่มีชื่อเสียง
ซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ความสงบสุข
ครับ
นะฮะมากที่สุด
อืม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 นะครับ
ตอนนี้นะครับ
พี่ครับในฐานะที่เข้ามาร่วมกับพคบห้านะครับอยากจะนำความรู้ตรงนี้นะครับไปเชื่อมต่อสารเป็นโครงข่ายสัมพันธ์นะครับที่ดีๆมอบให้กับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยไหมครับ
ครับจริงขอบคุณมากที่ถามคำถามนี้
ครับ
จริงๆแล้ว ผมมาร่วม พัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงของกรมน
ครับ
ซึ่ง มันตรงประเด็นกับที่ว่าเราทำงานอยู่
ครับ ครับ
เพราะจริงๆแล้วผมทำงานด้านการเมือง
อืม
ระดับชาติก็คือเป็นผู้สมัครสส
อ๋อ ครับ
ในเขตสองจังหวัดปัตตานีเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ผมได้รับในการที่เข้ามาร่วมอบรมหลักสูตรพคบห้าของกรมน
ครับอืมครับ
เน้นหลักๆเลยนะฮะก็คือว่าการพัฒนาสัมพันธ์
ครับ อ๋อ
ครับผมเพราะฉะนั้นการพัฒนาสัมพันธ์ที่ดีเราต้องมีเครือข่าย
ครับ
นะฮะมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูง
เออเออ
แล้วก็มาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน
เราเรียกว่าการพัฒนาสัมพันธ์
ถูกต้องครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะนำไปใช้นะครับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงบ้างครับ
ถูกต้องครับคือประเด็นประเด็นแรกนะฮะ
ครับ
คือในสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมันเป็นพหุสังคม
ครับ
พหุสังคมก็หมายความว่า มีหลากหลายในทางด้านศาสนาไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
ศาสนาพุทธ
ครับ
ศาสนาอิสลาม
ครับ
ศาสนาคริสต์
อ๋อ
ทำยังไงให้เราได้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญผมคิดว่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ อันนี้สำคัญมากครับท่านท่านผู้ชมเพราะว่าความหลากหลายเนี่ยมันก่อให้เกิดความแตกต่างและความแตกต่างจะมารวมเป็นหนึ่งเดียวได้เช่นไร
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่ว่าเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีโอกาสมาอบรมร่วมกับของกรมน
ใช่ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องนำความรู้ความสามารถ
ครับ
ไปสื่อให้ พี่น้องในสามจังหวัดได้เข้าใจว่ากิจกรรมของกรมนเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมีแผนงานยังไงบ้างคราวนี้เราเป็นตัวเชื่อม
ครับ ครับ
นะฮะจากส่วนกลาง ลงไปสู่ภูมิภาคหรือ
อืม
ในท้องถิ่นเพราะฉะนั้นความแตกต่าง
ครับ ครับ
ของ ความคิด
ครับ
ความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นประเด็น
ครับ อืม อืม
ประเด็นสำคัญคือความไม่เข้าใจความไม่เชื่อมั่นเท่านั้นเอง
ความแตกต่างในเรื่องศาสนานะครับเชื้อชาติไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าความไม่เข้าใจเนี่ยผมชอบคำนี้ครับมันคือปัญหาใหญ่มาก
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับในเรื่องของนะครับที่เราเข้ามาอบรมพคบห้าก่อนทิ้งท้ายในช่วงนี้ไปตรงนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงครับนำไปใช้กับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงๆเลยครับ
ครับ อ๋อได้ได้อย่างมากที่สุดนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราช่วย
ครับ
งานของรัฐ
ครั
นะฮะเป็นหูเป็นตาให้ทางหน่วยงานของรัฐ
ครับ
นะว่าเอ้ยเหตุการณ์ไม่ปกติเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเราต้องเอ่อเป็นตัวเชื่อมว่าอย่างนั้นเป็นตัวเชื่อมว่าคนที่หลงผิดไปเนี่ย
ครับ ครับอือฮึ ครับ
เราสามารถ ชักจูงโน้มน้าวเขาว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำนะมันผิดนะมันเป็นความไม่เข้าใจแค่นั้นเอง
ครับ อืม
นะฮะเป็นความไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิ ครับ
ครับผมเนี่ยสิ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญเลยสำคัญ
ผม ครับ นะครับสำคัญมากครับดีใจนะครับที่นะครับท่านผู้สมัครนะครับสสนะครับของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากนั้นยังเข้ามาร่วมกับนะครับพคบและยังเสียสละเวลาตัวเองนะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งรองประธานด้วยแล้วก็ผมชอบคำหนึ่งครับจริงๆแล้วเชื้อชาติศาสนาแตกต่างกันไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหามันตรงว่าความไม่เข้าใจนี้เองนะครับแล้วผมมั่นใจตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับอาจจะเป็นจุดเล็กๆและก่อให้เกิดนะครับความกว้างขึ้นในเรื่องของโครงข่ายที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงนะครับถ้าว่างก็เรียนเชิญที่สตูดิโอของเราบ่อยๆนะครับมาเล่าสู่สิ่งดีๆอย่างนี้ฟังกับช่องของเราวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ